โอเคครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการเล่นเกม Plants vs Zombies ภาค สอง กันดีกว่า ก็นี่เลย เพิ่งจะโหลดมาสดๆร้อนๆนะครับ เพิ่งจะตั้งชื่อเสร็จเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเล่นกันเลยดีกว่า ก็ตอนแรกมันให้เราทำนู่นนี่นั่นอะอย่างงงเลยนะ คือภาคเนี้ยเคยเล่นมาเมื่อนานมาแล้วนะครับ ประมาณ สองสาม ปีก่อนหน้านี้แล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เออจำไม่ได้ และเล่นไม่จบด้วย วันนี้ก็จะมาลองเล่นให้ดูนะครับ ก็ขออนุญาตอ่าเล่นแบบปกตินะ ไม่เอา speedrun นะครับ เนื่องจากเรายังแบบประสบการณ์น้อยอยู่สำหรับภาคนี้อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็มาถึงมันก็มีไอ้นี่มากั้นแล้วนะ ไอ้เขาเรียกว่าสุสานใช่ไหมครับ สุสานมากั้นแหละ สเต็ปการเล่นก็คล้ายๆกับภาคแรกนะ แต่ส่วนตัวรู้สึกว่าภาคแรกเนี่ย มันจะดูคลาสสิกแล้วก็ภาพสวยกว่ากันเยอะเลยอะ่ะ เออ ไม่ค่อยชอบภาพแบบนี้เลย เป็นยังไง อันนี้มันคืออะไรอะ่ะ เร่งความเร็วของผีเหรอครับ ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่นะ อ๋อ เดี๋ยวนี้มันมีแบบนี้ด้วย เออ เออ น่าสนใจว่ะ อ่า ลองดู ลองดู เผื่อมันจะสนุกนะครับ อ่า เร่งเร่งไป เป็นการเร่งความเร็วเกมหรือเปล่าครับ ใช่ไหม นี่ไง คือถ้าเกิดว่ามันมีอสุสานนี่กั้น มันจะต้องตีสุสานก่อนด้วย โอ้โห ก็ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เริ่มเข้าใจแล้วครับทุกคน อ่า เดี๋ยวค่อยๆไป อะไรที่ผมแบบพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ภาคนี้ไม่เคยเล่นจริงๆ อืม เล่นแต่ภาคแรก หมายถึงว่าไม่เคยเล่นแบบลงลึกนะครับ เล่นได้แค่ไม่กี่ตาก็แบบเบื่อแล้วอะ อ่า วันนี้จะลองไปกันสัก สี่ห้าด่านนะครับ ขอลองให้ชินก่อน บอสก็ยังคงเป็นบอสตัวเดิมนะ อืม ดูซิว่ามันจะทำอะไรบ้าง ไอ้เจ้านี่ อ่า มาแล้วครับ มันก็คุยกันตามภาษา อันนี้เป็นการใช้ไอเทมนะครับ พอจำได้อยู่นะ ทำอะไรอะ ช็อตเหรอครับ มันทำอะไรได้วะ <laughs> ไม่รู้นะ ทำอะไรอะ นี่เหรอ อ๋อ เอาไปใส่ที่ตัวของพืชเรานะครับทุกคน แล้วมันจะอัปเกรด <laughs> จำไม่ได้ จำไม่ได้นะครับ อ่า เป็นอย่างนี้นี่เอง ตอนแรกคิดว่าทำใส่ผี ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยใช้ เดี๋ยวค่อยใช้ อาทานตะวันมาเยอะๆก่อน แต่รู้สึกว่าการเดินของผีรวมไปถึง อ่า การแบบยิงอะไรพวกนี้มาเร็วกว่าภาคแรกนะ เออ มาเร็วกว่านะครับทุกคน อุ้ย มาเร็วจังวะ <laughs> เก็บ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 อ๋อ มันต้องใช้เหรอครับ ถึงจะเก็บได้ อ่า ใช่ครับ ต้องใช้ก่อนถึงจะเก็บได้นะครับทุกคน ต้องใช้ก่อนนะ ไม่น่ามีอะไรครับ อืม เริ่มแบบเรียนรู้ได้แล้ว ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ มาเถื่อนๆเลยว่า อ่า เหมือนภาคนี้มันต้องแบบไปกับไอเทมของไอเนี่ยด้วยเห็นไหม เออ มัน มันเหมือนให้เราใช้ไอเทมนะครับทุกคน โอ้ ก็น่าสนใจนะว่า เออ ไม่ได้กิ๊กก๊อกนะ อ่ะ ลองดู ลองดู อ่ะ เข้าไป เดี๋ยวรอ อีกสักนิดนะครับ วางได้แล้ว ราคาก็เหมือนกับภาคแรกนะครับ นี่แน่ ยิง อือหือ มันต้องอิงกับไอเทมจริงด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ใช้ไอเทมเนี่ยอาจจะตึงนะครับ อ่ะ ลอง อันนี้นะ ใส่ปึ้งเห็นไหม อ๋อ แบบนี้นี่เอง เอาเรื่องนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ กดเร่ง เหมือนจะเป็นการเร่ง speed ใช่ไหม เร่ง speed ของไอ้เจ้าซอมบี้กับ speed เกมนะครับ อืม ไปต่อเลย อยู่ในช่วงฝึกเล่นนะครับ <laughs> อะไรอ่ะ คุยอะไรกัน อะไรอ่ะ อ่ะ ไป นี่น่าจะเป็นโหมดแบบ puzzle หรือเปล่า Survival หรือเปล่า มีไอเทมอะไรด้วย <laughs> ไอเทมอะไรของมันวะ เนี่ย อ๋อ จะมีแบบโหมดโน่นนี่นั่นนะครับ อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อ่า ไปช่วยยิงนิดนึง แถวไหนตึงอ่ะ แถวไหนตึง ยังไงครับ อ้าว เรื่องเหมือนกันนี่ว่า ลองกดดูเนอะ กดน้ำแข็งดู เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน มันทำอะไรได้วะ <laughs> เออ มันทำอะไรได้วะ โอ้โห มารัวๆเลยวะ อือฮึ ซอมบี้มารัวมากครับ แล้วยังไงต่อ แล้วไงเราจะรอดไหม อ๋อ มันให้เรากดใช้ไอ้นี่ครับทุกคน ต้องเอานิ้วจิ้มด้วยนะ ผมไม่รู้นะ เออ ใช้ได้ไหมวะเนี่ย อ๋อ มันอย่างนี้นี่เอง ช็อต ตายละ ตายแล้ว เราเล่นไม่เป็นนะครับ <laughs> นี่ ช็อตอย่างนี้นะครับ อืม อ๋อ แบบนี้นี่เอง ทำให้มันช้าลงนะครับ <laughs> เราก็โง่ตั้งนาน มันเหมือนเป็นไอเทมเสริมหรือเปล่าครับ ใช่ไหม อืม อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ผมเริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้แล้ว เริ่มรู้แล้วว่าต้องเล่นยังไง ยังงงอยู่ครับ ยังงงอยู่ <laughs> เหมือนอันนี้เลยว่ะ ไอ้เจ้าเกมฟุตนินจาเขาเรียกว่าอะไร ไอ้ อะไรวะ ที่ว่าตัดผลไม้ครับทุกคน ไอ้เนี่ย มันคือไอเทมนะครับ น้ำแข็งไฟแล้วก็ไอ้สีม่วงๆเนี่ยเป็นแบบ อ่า เอาใช้ใส่ซอมบี้นะ ถ้าใครเล่นน่าจะเข้าใจนะครับ อันนี้ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะ <laughs> โอ้ ตอนแรกก็ว่าจะไม่รอดแล้วนะ แม่งมาโคตรเยอะเลย มาเร็วไม่กลัวกลัวมาเยอะนะครับ อ่า ต่อมาก็จะเป็นแบบเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับ บอส หัวโล้นเหมือนเดิมเลย ไม่ต้องใช้เน็ตเล่นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ผมปิดเน็ตเล่นนะ มันก็น่าจะไม่มีพวกโฆษณา อ่า ไม่มีการแจ้งเตือนต่างๆนะครับ นี่อะไรสอนเรา อ๋อ ถ้าเรากดซื้อนะครับ ตรงนี้มันก็ อ่า จะมีตังมานะ เดี๋ยวลองกดให้ดูนะครับ มีตังมาข้างบนใช่ไหม กดซื้อปุ๊บ ไอไอเทมตรงนี้มันก็จะเพิ่มมา นี่ไง เสีย หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่ะ เอาเข้าไป ซอมบี้มันเร็วจังวะ เออ มันเร็วมากครับทุกคน เดินเร็วกว่าภาคแรกแบบโคตรเร็วเลยนะ เนี่ย เนี่ย ผมชินกับการเล่นแบบกะจังหวะ ชินจังหวะนะครับ มาเจอแบบนี้แม่งงงเหมือนกัน <laughs> อ่ะ เอาก่อนเลย เพื่อความสบายใจนะครับ แถวล่างเป็นซอมบี้ อะไรอะ ซอมบี้อะไรของมัน แต่ข้อดีเลยคือตังก็งอกมาเยอะเหมือนกันนะครับ ตังงอกเร็ว เกมไว เกมไว ตัวยี่สิบห้าบาท อ่ะเดี๋ยวลองคว่ำดู เอามันลงไปก่อนนะครับ อ่า ได้เทปมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวลองใช้อันนี้นะครับ ผมอยากลองให้ตัวนี้ เป็นไง โอ้โห อ่าอาดีอาดีอาดีตายเป็นแถวนะครับทุกคน มีอะไรอ่ะ มีผีอันนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ เออ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะภาคนี้ ฟังก์ชันอย่างเยอะนะครับ ฟังก์ชันมันจะเยอะไปไหนฮะ อ่ะลองอันนี้ดิ เออ อ๋อ มันเป็นการแบบเฟี้ยงโดย กระจายนะครับทุกคน เอ้ย วางผิด วางผิดนี่เป็นทุกภาคนะ มือลั่นเนี่ย อ่ะ ลองใส่ดู ลองใส่ดู นี่ครับ บุ้ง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 อุ้ย <laughs> เอาเรื่องนะครับ อ่ะ ลองอีกที ลองอีกที หนึ่งสอง อันนี้เร่งความเร็วแน่เลย ใช่ไหม เนี่ย ดูมันจะเร็วทันใจดีนะครับ อ่ะ ใช้เทมไป ยิงพรุนๆไปดิ ก็เจาะเข้าไปเรื่อยๆนะครับ อืม สี่ตัว ภาคนี้มันจะแนวแปลกๆนิดนึง ภาพเออ ผมว่ามัน มันสวยขึ้นนะ แต่ผมไม่ค่อยชอบว่ะ มันดูแบบเป็นการ์ตูน ยังไงอะ การ์ตูนแบบ เหมือนแบบยังไงอะ ละมุนขึ้น แต่ผมว่าภาพเก่ามันดูดีกว่านะ เออ อันนี้บอกไม่ถูกเหมือนกันว่ะ เออ ทั้งที่เป็นภาคใหม่นะครับ อ่ะแต่ค่อยๆไปด้วยกัน ตามที่บอกนะว่าเล่นมาแค่นิดเดียวนะครับ สมัยก่อนน่ะ ดังนั้นถ้ามีอะไรผิดพลาดให้ขออภัยด้วย พิมพ์มาบอกกันได้เลยนะครับ ว่า เออ อะไรมันยังไง อันนี้เป็นอะไรเอ่ย โหมด puzzle เหรอครับ Ancient Egypt Daisy ต้นนี้มันทำอะไรได้ โอ้โห เป็นไอ้นี่ครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นไอตัวกันกระเด้งข้างบน ไม่ใช่นะ เป็นบูมเมอแรงนะครับ เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ ภาคนี้มันแบบ เออ เอาเรื่องเลยทีเดียว อ่า ได้ไอเทมมาแล้ว ลองใส่ให้มันดูไหม อ่ะ ลองใส่ดู โอ้โห โคตรสุดนะครับ แต่ว่าเบาชิบหายเลยว่ะ มันเบาจังวะ ก็ระยะการโจมตีของมันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะครับทุกคน แค่ประมาณห้าช่องนะครับ น่าจะไม่เกินนี้นะ เอ้ย ตังกูก็มีน้อย ใจเย็น ใช้ไอเทมดีไหมครับ มันเยอะแล้วว่ะ มีแบบ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขอลองดูหน่อยนะ นี่ครับ ปุ๊บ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  ถูกไหม คือต้องใช้ไอเทมใส่ซอมบี้ที่อยู่ในวงสีฟ้าเมื่อกี้ เออ ถ้าใครสังเกตดีๆ มันจะมีสีฟ้าๆหมุนอยู่เรื่อยใช่ไหม เออ ถ้าเข้าใจถูกนะครับทุกคน ที่ผ่านแล้วมันมาแล้ว อ่ะลองอีกทีลองอีกที นี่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  <laughs> อุ้ย มือยิกมากครับมือยิกมากนะ ตอนนี้มือผมยิกมากครับทุกคน เล่นก็ไม่ค่อยจะเป็นเอา นั่นครับ ปาดเออ มันดูไม่ค่อยแรงเลยว่ะ ทำไมถึงไม่ค่อยแรง ไอ้หนู รู้สึกว่าเซตจะเป็นแบบให้เราเล่นตัวบูมแมลงนะครับ อ่ามาเลยกด เร่งความเร็วนะครับ ใช่จริงด้วยมันดูเร็วขึ้นแบบโคตรเร็วเลย อ๋อ จะมีแบบปรับความเร็วนู่นนี่นั่นนะครับ อืมเอาเข้าไป เอาเข้าไป ปาดให้หมดนะครับ โอ้ยกดผิดกดผิด <laughs> ไปกดอะไรวะเนี่ย ตังค์หมดแล้วว่ะทุกคน ตังค์หมดเร็วมากครับ อันนี้ได้เลย หมวกฟาโรนะครับ ฟาโรซอมบี้นะ นี่เนี่ย อ่าได้ตัวใหม่มาแล้วนะครับเป็น Iceberry Lecture นะครับทุกคน แล้วก็อะไรอะ Tap to collect <laughs> ตามสไตล์คนเล่นไม่เป็น อ่าเดี๋ยวอีกสักสองตาแล้วก็ค่อยมาต่อกันนะครับ เอานี้เป็นการปูพื้นฐาน ด่านที่ห้าพอดีเออได้ห้าด่านพอดีนะครับตาเดียวแล้วกัน ลองให้รู้นะครับทุกคน เออมันก็พอได้เช็คเดอะอัลบั้มอ๋อกดอัลบั้มนะครับ เขาสอนเราอยู่นะตอนนี้ คือหลายคนงงเฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ยจริงๆผมไม่เคยเล่นไงไม่เคยเล่นลงลึกอะ่ะเข้าใจไหมเล่นแบบผ่านๆสมัยก่อนมันไม่ต้องกดอะไรขนาดนี้นะตอนที่มันมาใหม่ๆอ่ะ อันนี้คือหายไปนานมากครับต้องเข้าใจนิดนึง เขามีการแบบอัปเกรดได้ด้วยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อัปเกรดได้นะครับทุกคนทำให้อ่าพืชเนี่ยมี cool time ที่เร็วขึ้นมีเกราะด้วยใช่ไหมแล้วก็มี damage นะครับอ่าน่าสนใจมาก มันเติมได้ปะวะมาเติมแม่งเลย <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ ดูแล้วก็น่าจะเล่นได้แหละแต่ต้องทำความเข้าใจสักระยะหนึ่งเลย อืมต้องขอไปแบบปรับความเข้าใจอีกสักพักๆใหญ่ๆนะครับ อ่ามาเป็น Ancient Egypt Day ห้านะครับทุกคน มันเดินเร็วมากนะ <laughs> ดูดิ ก้าวเร็วจัดเลยอะ ไม่ชินนะ เล่นภาคแรกมามาเจอภาคนี้ไม่ชินนะครับบอกตรง แต่ว่าข้อดีเลยคือเราสามารถ เรียก พืชมาได้เร็วเช่นเดียวกันนะครับ ซอมบี้ ไอตัวนี้มันทำได้ไรวะ ไอตัวที่ถือไม้กระถาเนี่ย มันทำอะไรได้เอ่ย ลองดูสิ โอ้ย อ๋อ มันดูดนะครับทุกคน มันมีสีแดงๆที่เป็น อ่า แม่เหล็กดูดไอทานตะวันของเรานะครับ ก็เรียกได้ว่าซอมบี้นักขโมย เฮ้ย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเล่นให้ดีเนี่ย เราก็อัพตัวละยี่สิบห้า แล้วก็ไปเพิ่มการ cool time ให้มันดีไหม ถูกปะ ยิ่ง cool time ไวมันก็จะยิ่งสามารถวางได้บ่อยๆนะครับ เออ เกมนี้แม่งเริ่มจะน่าเล่นแล้วนะครับทุกคน เอ๊ะ อันนี้แม่งจะขโมยของอย่างเดียวเลย ตายไปมึง เออเหอ มีไอเทมนะครับ ได้มาแล้ว มันจะซับซ้อนตรงที่เราต้องกดค่อนข้างจะเยอะนะครับ กดเยอะมาก กดเยอะมาก โหลดมาเล่นด้วยกันได้นะเหมือนเดิมครับ สำหรับภาคแรกนี่ก็ดีใจมาก มีน้องๆที่แบบโหลดมาเล่นด้วยกัน เออ ปลื้มใจมากเลย นานๆจะเจอคนที่แบบอยากเล่นด้วยกันนะ มันเป็นเกมที่แบบเรียกได้ว่าเล่นคนเดียวหรือเปล่า หรือออฟไลน์นะครับทุกคน ออฟไลน์ออนไลน์ได้ แต่ว่าอ่ะมันไม่ได้ collab กับคนอื่นอ่ะ เออ ก็เลยหาเพื่อนเล่นยากนิดนึง ดังนั้นใครอยากเล่นก็เอามาเล่นแบบตะลุยด่านไปด้วยกันก็ได้นะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยน อื้อหือ ไอตัวไฟมันทำอะไรได้ ก็ทำอะไรไม่ได้นี่ว่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้ไอเทมอันนี้นะครับ อุ้ย อุ้ย มันดูดของเราไป เฮ้ย มันดูดของเราไป ไอ้นรก <laughs> ไอเวรนี้แม่งดูดของเราอ่ะ เออ อะไรเนี่ย ตังขึ้นเยอะมากครับทุกคน เฮ้ย ตังมันเร็วจนงงเลยนะเนี่ย มันเร็วจังวะ เออ ผมแบบไม่ทันนะ ภาคแรกมันช้า พอมาภาคนี้แม่งโคตรเร็ว เร็วแรงทะลุนรกมากครับ โอ้โห แอบเวียนหัวเนี่ยมันเร็วมาก อืม อ่ะ ลองกดตรงนี้ดูครับ เป็นยังไง ก็ได้ตัวใหม่มา ถ้าตัวนี้ทำอะไรได้วะ เหมือนจะเป็นตัวแช่หรือเปล่า ไอซ์นะครับทุกคน อ่ะก็ประมาณนี้ก่อนไหม เดี๋ยวขออนุญาต อ่า ศึกษาอีกสักระยะหนึ่งก่อนละกัน วันนี้ก็ค่อยๆไปกันเรื่อยๆนะ นี่ได้ถึงแค่อะไรอะภาคห้าหรือเปล่า ไม่ใช่ภาคห้าด่าน ด่านที่ห้านะครับ มาที่ stage หกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลุยกัน มันก็จะ โอ้โห มีเพชร มีอะไรด้วยเยอะแยะไปหมดว่ะ สุดยอด อ่ะ ลองใช้ดูสิ ได้เหรียญทองนะครับ <laughs> สวยงาม level up เฉย อือหือ ก็มีการอัพร่าง อัพนู่นนี่นั่นนะครับ โอ้ up level ของอันนี้ได้นี่เอง อ่า ประมาณนี้ถือว่าเป็นภาคที่น่าสนใจนะ อาจจะดูเล่นยากสำหรับคนที่ไม่เคยเล่น รวมถึงผมด้วย ดูจะเล่นยากหน่อย แต่ว่าเชื่อว่าถ้าเราโหลดมาเล่นเนี่ย เราจะต้องสนุกกับมันแน่นอนนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย